โดนด่านนะครับสี่แยก โดนด่าน5 คัน ขอท้ายหน่อย
มีถึงมาก มีพี่ไม่ถึงไง หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่คันใช่ไหมเนี่ยพี่ ได้ครับไม่เป็นไร ดับสวิตช์กุญแจกันไหมเนี่ย
ฮะ
เข็นและเข็นกันนะเนี่ย
ทำไม
สวิตช์กุญแจดับกันยัง
ดับล้อ
ได้ครับได้ครับ
คนละกี่บาท
มี มีมีของพี่ชื่ออะไรนะพี่เนี่ย อันนั้นเดี๋ยวพี่แยกไป ของพี่250
จะมี
พี่
นี่ก่อนไหม
ยัง พี่บอก
เจ็บเจ็บ
200ใช่ไหม
พี่เขาเดี๋ยวคน200ได้ไหม
จะไม่มีใบขับขี่แล้วทำไมเขาถาม เดี๋ยวเขาถามทำไมเขาถามตาน้อยใบขับขี่ก็มี
พี่เดี๋ยวนี่ อ่ะไม่มีอะไร พี่ปุ๊
ฮะ ปรับรวมเลยใช่ไหม
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนน่าเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่น่า
ใช่พี่ ด่านเยอะเลยพี่
ผมก็เลิกขับเพราะแบบนี้ ไม่มีไม่มีพี่เกียร์ไปแล้วอ่ะ
เก็บไว้นะเผื่อไปโดนอีก
ไปเลย
เดี๋ยวผมให้นะ ใช่250
เอาพี่หน่อยโดนอย่าง
เดี๋ยวให้ที่นู่นก็ได้เพราะว่าเงินผมออกไป
กระจก
ไม่เกียร์ไปแล้ว
กระจกก็ใส่
แล้วผมอ่ะ
เดียวกันหมด
กระจก
ไม่มีกระจก
คนละเท่าไหร่
ใช่ไหม
ไม่มีกระจก ข้อหาเดียวกันหมดเลย
เอา เขียนลง 1,000 1,000 2,000มีอาหารสี่
อุปกรณ์ไม่ครบ
อาหารสี่หมดแล้ว
ไหนบินเดี๋ยวบิน นี่ครับบินข้อหาไม่มีกระจก
ก็ได้ ไม่รู้อ่ะ
รวมกัน5 คัน 5 คันหรือ4เอา4 คันตกคันละ250
200
ค่าน้ำมันไปแล้ว
นะครับผมค่อย ผมเหลือ50ใช่ไหม
คนมาเที่ยวจริงไม่น่าตั้งด่านนะ เกมเกมเกม โดนกระจกคนละ 50
ไฟแดงเลี้ยวซ้ายไปเลยนะพี่เค
ฮะ
ครับออกซ้ายเลยพี่ ครับตรงยาว
โอ้ร้อนตูด
ฮะ ไปเขื่อนครับ เขื่อน ใช่ไหม
พี่ขากลับตั้งฝั่งนู้น
เราต่อกลับไปนี้เราจ่ายแล้วเราไม่จะต้องไม่เกี่ยวแล้วไปพี่ออกไปก่อนเลยก็ได้ผมใส่หมวกใส่มือก่อน
โอ้ เรื่องปกติครับ
ทำไมใจสตาร์ทเสียงมันไอ้นี่เลยเนาะ
เราผิดเราก็ต้องยอมรับผิดครับ
ก็ต้องร้องอีก
ใช่ใช่ใช่ว่าโดนไปก็ตาม กฎหมายครับเราผิดก็ยอมรับผิดไม่เถียงสักคำครับ